ครับวิธีการเลือกเล่นจังหวะไทยนะครับใน YAMAHA EZ สามร้อย นะครับ วิธีการทำนะครับหลังจากเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ก็ให้กดที่ปุ่มจังหวะนะครับนี่เสร็จแล้วก็ให้กดเครื่องหมายลบนะครับ จังหวะไทยจะอยู่ตั้งแต่หมายเลข สองศูนย์หก นะครับไปจนถึง สองหนึ่งห้า นะครับสามารถเล่นได้ต่อเนื่อง สิบ จังหวะนะครับสองหนึ่งห้านี่นะครับเนาะ ส่วนวิธีการโหลดจาก memory ของเครื่องนะครับ เอามาใช้งานเนี่ยนะครับ วิธีการทำก็คือกดฟังก์ชันนะครับ กดฟังก์ชันไปนะครับ เลื่อนไปจนถึง หมาย ฟังก์ชัน ศูนย์หกศูนย์ นะครับนี่ ข้างล่างเนี่ยนะครับ ให้เป็นฟังก์ชัน ศูนย์หกศูนย์ หรือถ้ามัน จะกดเยอะไปก็นะครับ วิธีการกดลัดก็กด ฟังก์ชันค้างไว้อีกนิ้วหนึ่งกดเครื่องหมายลบนะครับนะครับ เครื่องหมายลบนะครับ ให้มาที่ ศูนย์หกศูนย์ นะครับเสร็จแล้วก็ปล่อยไว้สักพักนะครับ นี่เครื่องจะโชว์ให้เห็นจังหวะที่อยู่ใน memory นะครับเนาะ เราก็เลื่อนหาจังหวะที่เราต้องการได้นะครับ บวกลบ เสร็จแล้วถ้าเจอจังหวะที่เราต้องการให้เรากดเลขศูนย์นะครับปึ๊บนะครับ ทีนี้เครื่องก็จะขึ้นมาถามนะครับว่าให้เอาเก็บไว้ตรงไหนนะครับ วิธีการเลื่อนหาที่เก็บก็กดเครื่องหมายบวกหรือลบนะครับที่ที่เราต้องการนี่นะครับ สองศูนย์หก จนถึง สองหนึ่งห้า นะครับ เก็บได้ นี่นะครับ หลังจากเจอที่ต้องการแล้วนะครับ ที่เก็บที่ต้องการนะครับ เราก็กดเลขศูนย์นะครับ กดเลขศูนย์ไปปึ้ง เครื่องจะถามโอเคไหมนะครับ เราก็ตอบไปเลยนะครับ ตอบ yes ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วจังหวะก็จะถูก โหลดลงมาเอาไว้พร้อมใช้งานได้เลยนะครับเนาะ ครับต่อมาจะแนะนำวิธีการปรับเสียงและเซฟเสียงนะครับ วิธีการเลือกเสียงก็ให้กดปุ่มนี้นะครับ เสียงนี่นะครับเนาะ เสร็จแล้วก็ไปที่เสียงที่เราต้องการนะครับ นี่แบบนี้นะครับ อ่านะครับ เมื่อได้เสียงที่ต้องการนะครับ เราก็วิธีการเซฟลงปุ่มนะครับ รุ่นนี้จะเซฟได้ หนึ่งถึงเก้า นะครับ เซฟปุ่มไหนก็ได้นะครับ วิธีการเซฟกดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ Register Memory นะครับ ค้างไว้แล้วเครื่องจะขึ้นแบบนี้นะครับ เครื่อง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 หมายคำถามนะครับ เสร็จแล้วอีกมือหนึ่งก็มากดนะครับ ปุ่มไหนก็ได้นะครับเนาะ กดไปเลยนะครับ แล้วเครื่องก็จะล็อกไว้เลยนะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำนะครับ วิธีการ ที่จะ freeze นะครับ หมายถึงว่าล็อกจังหวะนั่นแหละนะครับ ล็อกจังหวะไว้ คืออย่างที่ผมทำก็คือเนี่ยใน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ เสียงจะต่างกันไปนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะเลือกเล่นจังหวะเนี่ยนะครับ เราอย่างเวลาเรามากดเลขเนี่ย จังหวะมันอาจจะกระโดดได้เนาะ ถ้าเราไม่เซฟ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยมันจะมีข้อดีก็คือมันจะล็อกจังหวะได้นะครับ วิธีการทำนะครับ กดมาที่ฟังก์ชันนะครับ นี่ให้เห็นให้เห็นฟังก์ชันที่ อ่าศูนย์สี่แปดนะครับ นี่ฟังก์ชันศูนย์สี่แปดนะครับ ถ้าไม่เจอก็กดเครื่องหมายอ่าถ้าไม่เจอนะครับ กดฟังก์ชันไปเรื่อยๆนะครับ หรือจะกดย้อนหลังกลับมาโดยการกดฟังก์ชันค้างไว้แล้วกดเครื่องหมายลบนะครับ อ่ะกดเครื่องหมายลบ นี่ ให้เห็นฟังก์ชันศูนย์สี่แปดนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้ามาจากโรงงานมันจะ off ไว้นะครับ วิธีการที่จะล็อกจังหวะ เราต้องเปิดตัวนี้ให้ on นะครับ ฟังก์ชันศูนย์สี่แปดนะครับ on ไว้นะครับ วิธีการสลับไปมาก็กดเครื่องหมายลบกับบวกเนี่ยนะครับ กดเครื่องหมายลบมันก็จะ off นะครับ ถ้าจะ on ก็กดเครื่องหมายบวกนะครับปึ๊บนี่นะครับ ถ้า on ไว้อย่างนี้แล้วนะครับ ผล ดีก็คือเราสามารถเล่นจังหวะไหนก็ได้นะครับ แล้วมากดเลือกเอาเสียงหนึ่งถึงเก้านะครับ จังหวะจะไม่กระโดดนะครับเนาะ อันนี้ อย่างตอนนี้ อ่าเป็นจังหวะกลองยาวอีสาน สมมติผมจะไปจังหวะ อ่า จังหวะหมอลำนะครับ อ่านะครับ เสร็จแล้วมากดเลือกเอาเสียงครับ กด Register Memory แล้วก็เครื่องขึ้นแบบนี้ก็มากดเลขครับ อ่าเลขสองเป็นออร์แกนเลขสี่ครับ เป็นเสียงพิณอ่านะครับสมมติว่าผมอยากจะเปลี่ยนจังหวะครับ มากดจังหวะ ไปสามช่า นี่นะครับ ทีนี้มากดครับ มากดเลือกเสียง เลขสอง เห็นไหมครับ จังหวะจะไม่กระโดดนะครับ เลขสี่ก็พิณนะครับ พิณ อ่านะครับเนาะนี่คือวิธีการ ล็อกจังหวะนะครับ